สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก หก ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก หก ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna สามร้อย ครับ หรือ บี ยู แปดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า เครื่อง สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงครับ รถเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับสำหรับคันนี้รถห้างแท้ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ มีข้างเสริมครับ กระบะเปิดข้างได้ สาม ด้านครับ รถสีสันบางเดิมทั้งคันครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นช่วงล่างดี ยางสวยทั้ง หก เส้นครับ รถเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ภาษีเต็ม รถขับวิ่งทางไกลได้สบายเลยครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือติดตามได้ที่รถบรรทุกมือสอง สุนทรนครสวรรค์ครับ